โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับแมพฟิชนะครับผมก็ Fisch part นี้ทุกคนมีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวันเสาร์เห็นเขาบอกว่าวันนี้จะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับซึ่งจะมีเกาะใหม่เข้ามาด้วยก็เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่ fisch อัปเดตพี่ก็จะมาสอนหาเบ็ดใหม่นะทุกคนซึ่งเบ็ดเนี้ยพี่บอกเลยว่าเป็นเบ็ดพิษนะอย่างแรกที่พี่อยากให้ทุกคนเตรียมเนี่ยก็คือตังค์นะครับเบ็ดเนี้ยเนี่ยจะมีราคาที่ไม่สูงมากนะก็คือ 170,000 เท่านั้นเองนะครับไม่ได้สูงมากเลยแต่ว่าค่อนข้างที่จะดีนะพี่ไปอ่านค่าสถานะมาคร่าวๆแล้วมาทุกคนครับสำหรับขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเริ่มจากเกาะมุสูดเนาะแล้วก็เดินทางไปเกาะใหม่ได้เลยครับที่อัปเกรดเข้ามาใหม่เนาะเกาะเนี่ยจะชื่อว่า Lost Jungle นะทุกคนตรงนู้นเลยนะครับโน่นปักหมุดอยู่ตรงนู้นเลยสีเขียวส้มๆหลังจากที่เรามาถึงตรงหน้าเกาะแล้วทุกคนให้ตามพี่มาได้เลยครับนี่เดินขึ้นมาเกาะเลยนะเดินขึ้นไปตรงกลางเกาะก่อนครับขั้นตอนแรกเนาะเราจะได้รู้ว่าเราต้องไปโซนไหนบ้างนะนี่ สังเกตตรงพ่อค้าก็ได้ทุกคนตรงนี้นะครับผมให้สังเกตจุดนี้ไว้ก่อนจะได้สังเกตง่ายๆเนาะสำหรับเกาะนี้เป็นเกาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับพี่บอกเลยว่าน่าจะเป็นเกาะแรกเลยไหมที่มีระบบแทงปลาทุกคนเราสามารถซื้อหอกนะครับมาแทงปลาด้านล่างได้นะแบบไม่ต้องตกเบ็ดนะ นี่สำหรับหอกจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนครับในราคา150 บาท โคตรถูกโอเคสำหรับ part นี้เนี่ยไม่ได้สอนแทงปลานะพี่จะมาสอนหาเบ็ดนะครับวิธีการไปนะทุกคนให้สังเกตสะพานตรงนี้นะอ่ะตรงหน้าพ่อค้าตรงนี้นะครับเดินไปสะพานตรงนี้เลย แล้วก็สังเกตต้นไม้กับต้นเห็ดตรงนี้ครับใหญ่ๆตรงนี้เนาะ ให้เราเนี่ยมองลงไปข้างล่างครับนี่เห็นป่ะมันจะมีบ่อพิษโผล่ขึ้นมานะเป็นพิษสีเขียวตรงนี้ ให้เราเดินลงไปข้างล่างครับมันจะมีเส้นสลิงอยู่แนะนำว่าจะโดดลงบ่อพิษนะทุกคนอาจจะตุยได้หลังจากที่เราลงมาเสร็จนะครับพี่แนะนำเลยนะก่อนที่จะไปขั้นตอนแรกเนี่ยให้แนะนำมาคุยกับ NPC ตัวนี้ก่อนนะครับหลังจากที่เราคุยกับ NPC ตัวนี้เราจะได้ของ warp มานะครับก็คือไอเทม teleport นั่นเองนี่นะครับผมไอเทมตัวนี้มันจะสามารถ teleport เราเนี่ยมายังข้างล่างตรงนี้ได้ครับเวลาเราตุยเนาะสมมติเนี่ยเรา save ไว้เกาะมูสูดแบบพี่ใช่ไหมพี่ก็ save ไว้ที่มูสูดนะเราก็จะได้ไอเทมตัวนี้มาโอเคมาขั้นตอนแรกครับพี่อยากให้ทุกคนเนี่ยไล่ตามภารกิจตรงนี้เลยอะดูตามแผนที่ก็ได้นะภารกิจที่เราต้องทำจะมีประมาณนี้ทุกคน5โซนครับนี่จะเป็นโซนที่กากบาท X ไว้อย่างนี้เนาะ1 2 3 4 5อะไรประมาณนี้ส่วนโซนที่6เนี่ยจะเป็นโซนเปิดประตูบอสนะโอเคไล่ขวาเลยครับผมอ่ะเริ่มจากตรงนี้เนาะเดี๋ยวพี่เริ่มจากทางขวาก่อนเลย เดินตามพี่ไหมเลยทุกคนครับ อ่ะหลังจากที่เรามาทางขวาโซนแรกที่เราจะเจอนะครับก็คือเขาวงกตนั่นเองซึ่งอันนี้พี่บอกเลยนะว่าอย่าไปสัมผัสเจ้าตัวหนามสีดำๆตรงนี้นะถ้าใครสัมผัสเนี่ยพี่บอกเลย ซิงแหงแก <laughs> อะไรวะทุกคน คืออะไรวะโอเคขั้นตอนแรกนะครับให้เราเดินเข้ามาเนาะเดินกลางๆหน่อยนะครับแล้วก็ออกขวานะออกขวาตรงนี้นี่ประมาณนี้ค่อยๆเดินนะทุกคนไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็ออกซ้ายครับอ่ะขวาแรกแล้วก็ซ้ายนะ นี่แล้วก็ขวาครับนี่ตามน้องไปได้เลย ค่อยๆเดินหน่อยนะทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับว่าอย่าสัมผัสน้ำแม้แต่นิดเดียวนะ หลังจากที่ออกมาตรงนี้ครับออกไปทางซ้ายอ่ะดูตามจอพี่ก็ได้เนาะ ปึ๊บอ่ะก่อนถึงมุมนี้ให้หมุนซ้ายแล้วก็ออกครับ พยายามเดินกลางไว้ทุกคนนี่ตามทางไปเลยครับตอนนี้ โอเคหลังจากที่มาถึงจุดนี้เนี่ยให้ทุกคนตรงเลยนะเดินตรงยาวๆครับนี่เลย ตรงแล้วก็ก่อนที่จะถึงทางเนี่ยออกซ้ายนะครับใครดูไม่ทันเนี่ยกอคลิปดูได้นะว่าไปตรงไหนนะครับแล้วก็นี่เลยตามทางไปครับตอนนี้ ปรับ พี่ก็กลัวพี่โดนเหมือนกันนะเพราะว่าโดนมาหลายรอบแล้วนี่ทุกคนหลังจากที่เรามาถึงจุดสิ้นสุดนะครับเราจะมาถึงตรงนี้เลย มันจะเป็นที่รับของนะครับหรือว่ารับหินนั่นเองนี่จุดแรกนะให้เราเนี่ยมาเหยียบตรงนี้เลยครับเพื่อรับของเนาะก็หลังจากที่เรารับมานะทุกคนอ่ะบริเวณนี้นะครับมันจะได้ของมา2อย่างเนาะอย่างแรกเนี่ยมันจะเป็น rune ครับทุกคนเนี่ยจะเป็น rune ประมาณนี้เลยแล้วก็อย่างที่2เนี่ยมันจะเป็น item นะแต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็น item อะไรนะครับเพราะว่าพี่รับตั้งแต่ช่วงเกมมันอัปเดตแล้วอันนี้พี่จำไม่ได้นะ โอเคอันนี้จะเป็นโซนแรกนะครับที่เราต้องเล่นมินิเกมเนาะไปเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันครับเว้ยทุกคนหลังจากที่เรานะครับออกจากห้องวงกตเสร็จนะนี่เลยต้องได้รับ rune ก่อนนะครับถึงออกมาเนาะแล้วก็ไปทางซ้ายต่อเลยครับนี่เดินไปยาวๆเลยอย่างที่พี่ได้บอกไว้นะว่าห้องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด5ห้องนะครับที่เราต้องเล่นมินิเกมเนาะนี่จะเป็นโซนที่2ครับโซนนี้พี่ขอเรียกว่าโซนพระจันทร์แล้วกันนะ สำหรับโซนนี้นะครับถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยมันจะไม่เห็นนะทุกคนแนะนำให้รีเป็นตอนกลางคืนนะครับ โซนพระจันทร์ตรงนี้วิธีการเล่นง่ายมากครับให้เราเนี่ยไปดูที่พระจันทร์บนฝาผนังก่อนนะนี่เลย แต่ละคนเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเหมือนกันนะนี่พระจันทร์แต่ละดวงเนี่ยก็จะอันแรกเนี่ยเต็มดวงอัน2จะเป็นพระจันทร์เสี้ยวไปฝั่งขวานะครับ อันที่3พระจันทร์ครึ่งอันที่4พระจันทร์เสี้ยวไปฝั่งซ้ายแล้วก็อันที่5เป็นพระจันทร์มืดอะไรประมาณนี้ก็ไล่กดตามเจ้าตัวที่เราเห็นเลยนะครับตัวแรกจะเป็นอันนี้เนาะส่วนอันที่2ครับทุกคนพระจันทร์เสี้ยวไปฝั่งขวาฝั่งขวาจะเป็นตัวนี้ครับนี่เราก็กดได้เลยก็อันที่3จะเป็นพระจันทร์ครึ่งครับนี่ ขาวดำเนาะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันที่4ครับจะอยู่โซนนี้พระจันทร์เสี้ยวไปฝั่งซ้ายแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นตัวนี้เลย พระจันทร์มืดหลังจากที่เรากดเสร็จนะครับเจ้าตัวเนี่ยเครือไม้ตรงนี้นะมันจะยื่นรูนลงมาให้เรานะครับให้เราเนี่ยกดขึ้นไปแบบนี้แล้วก็นี่มันก็จะเข้าตัวมาเลยนะครับสำหรับ item 2ชิ้นที่เราได้มานะครับนี่ก็จะมีเจ้าตัว rune ตรงนี้เลย rune เครือไม้นะครับแล้วก็จะมีนี่ เจ้าตัวเครือเถาวัลย์นะอันนี้จะเป็นมินิเกมโซนที่2นะครับไปเดี๋ยวเราไปโซนที่3กันต่อทุกคนโซนที่3เนี่ยออกซ้ายเหมือนเดิมครับเราจะสายยาวนะตอนนี้หลังจากที่เราออกขวาตอนแรกนะครับตอนนี้ก็ซ้ายยาวๆทุกคน มาครับหลังจากที่เรามาถึงห้องที่3เนี่ยจุดสังเกตเนี่ยจะเป็นซ้ายนะทุกคนมันจะมีทรายเนี่ยย้อยๆลงมาแบบนี้เต็มเลยนะครับผมให้เราเนี่ยมองซ้ายนิดนึงนะประตูเนี่ยมันจะปิดอยู่นะครับแต่พี่บอกก่อนนะเวลาเราเข้าไปใกล้ประตูเนี่ยประตูมันจะเปิดมานะครับให้เราเนี่ยรีบขึ้นข้างบนให้ไวที่สุดนะเพราะว่าหลังจากที่เราเข้าไปในห้องแบบนี้ทุกคน น้ำมันจะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่ให้ทุกคนเนี่ยพยายามเนี่ย เม้มๆหน่อยนะพี่บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันสำหรับเจ้าตัวการกระโดด ต้องคนเล่นในนี่บ่อยๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะแมปกระโดดบ่อยๆอ่ะถึงจะเซียนนะครับ โอเค ปึ๊บ กระโดดตามทางไปเรื่อยครับพยายามจะตกนะถ้าตกไปโดนน้ำนี่คือเริ่มใหม่จากศูนย์นะพี่บอกให้ โอเค ตอนนี้พี่พยายามเม้มอยู่ทุกคน มีคนล่วงไปแล้วเห็นคาตาครับ ได้อยู่ แล้วก็ขึ้นข้างบนปึ๊บ นี่ทุกคนเราก็จะมาถึงโซนนี้นะครับเราก็สามารถหยิบของได้เลยนะก็เหมือนเดิมครับผมเราจะได้ rune แล้วก็ item พิเศษมาเนาะ1อันนะครับผมแต่พี่ไม่รู้นะว่าโซนเนี้ยมันได้ item อะไรมา ขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเพราะว่าพี่ก็เล่นตั้งแต่ช่วงอัปเดตแรกๆแล้วนะอย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับไปเดี๋ยวเราไปโซนที่3กันออกซ้ายเหมือนเดิมนะยาวๆเลยครับนี่เลย ตามทางไปเลยครับผมตามเขาวงกตก็ได้นะนี่เดินไปเรื่อยแบบนี้เลยครับ นี่เลยออกซ้ายมาครับนี่เราจะเห็นไกลๆนู่นเลยทุกคนมือสีฟ้าอยู่ตรงนู้นนะครับ สำหรับโซนเนี้ยพี่บอกเลยว่าเล่นยากที่สุดแล้วพี่ต้องใช้คำว่าเล่นยากสุดแล้วนะ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเราต้องไปตรงนี้ห้ามลงน้ำเป็นเด็ดขาดนะถ้าลงน้ำเนี่ยเราจะตุยนะครับแล้วเราเนี่ยต้องมองขึ้นข้างบนทุกคนเห็นปะ อ่ะเอาจอซูมแบบนี้เลยทุกคนครับ เราต้องเดินตามทางเนี่ยอ่ะตามข้างบนนี้ทุกคนครับนี่เดินไปแบบนี้นะ นี่ค่อยๆเดินแบบนี้ครับ นี่เห็นปะถ้าลงน้ำก็คือตุยแบบนี้เลยก็ประมาณนั้นเลยทุกคนแบบเมื่อกี้ที่พี่ตุยนะก็พยายามเนี่ยเดินช้าๆหน่อยนะครับผมอ่ะค่อยๆเดินเนาะตามข้างบนนี้นะเส้นทางข้างบนนี้นะครับค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปนะแต่ว่านะครับช่วงที่พี่เล่นอยู่เนี่ยมันมีจุดบั๊กอยู่จุดหนึ่งไม่รู้ว่าบั๊กหรือว่าจงใจทำนะครับเราใช้เจ้าตัวเครื่องร่อนแบบนี้ทุกคนเนี่ย สามารถร่อนไปได้ครับเนี่ยเรามายืนตรงหินตรงนี้เนาะพี่ไม่รู้นะว่าหลังจากนี้นะครับเวลาน้องมาดูคลิปพี่เนี่ยมันจะสามารถทำได้หรือเปล่าแต่ถ้าใครทำไม่ได้เนี่ยก็เสียใจด้วยทุกคนอ่ะเราทำการร่อนขึ้นไปครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะ กระโดดปุ๊บแล้วก็ร่อนไปเนี่ยถึงจุดประมาณนี้ทุกคนมันจะสามารถเดินได้เลยเห็นปะ มันจะมีจุดบั๊กครับ นี่แล้วก็สามารถ นี่เลยเข้ามาเก็บ ประมาณนี้ครับผมเราก็จะได้รูนมาอีก1ชิ้นนะครับกับไอเทม1อันเนาะอันนี้จะเป็นอันที่4แล้วนะครับแล้วก็เหลือห้องสุดท้ายแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราออกซ้ายไปตรงนี้เลย นี่ครับผม เดินตรงไป เหมือนเดิมครับตามรอยเขาวงกตไปเนาะ อาจจะแบบซับซ้อนนิดนึงนะถ้าใครยังไม่รู้ใครไปถึงห้องไหนก่อนก็ทำห้องนั้นก่อนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเรียงตามพี่นะทุกคน อันนี้พี่แค่บอกว่าต้องทำอะไรยังไงแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องเรียงตามนะก่อนที่เราจะไปห้องต่อไปนะครับพี่ต้องแวะมาฝากสปอนเซอร์ร้าน Nemo Shop นิดนึงนะสำหรับร้าน Nemo Shop นะครับมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox นะไม่ว่าจะเป็น Alice Crossover Grow a Garden ล่าสุดเนี่ยมาทำแมพฟิชแมปฟักไข่พืช vs Bedrot พี่บอกเลยว่าแทบจะควบคุมทุก map แล้วนะตอนนี้มีทั้งไก่ตันนะครับกิฟต์ game pass แล้วก็มีเติม Robux อีกด้วยนะครบจบในร้านเดียวแน่นอนสำหรับร้าน Nemo Shop หากใครสนใจเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ description แล้วก็เป็นแรกนะครับผมนี่ครับผมจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วโซนนี้พี่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นของที่ยากเหมือนกันนะเป็นแบบมินิเกมในการกระโดดครับก็สำหรับเจ้าตัวโซนนี้นะทุกคนครับวิธีการเล่นเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยกระโดดไปทีละอันแบบนี้นะถ้าเรากระโดดถูกอันเนี่ยก็จะสามารถไปต่อได้เรื่อยแต่ถ้าเรากระโดดผิดนะมันจะมีพิษนะครับโผล่ออกมาจากด้านหน้าแล้วมาถึงตัวเราเนาะ วิธีการหลบพิษเนี่ยเราสามารถกระโดดกลับได้นะทุกคนแต่ว่าอาจจะแบบไม่ทันเนาะอาจจะตุยนะครับอันนี้พี่ต้องบอกก่อนนะยากเหมือนกันพอๆกับอันเมื่อกี้เลยแต่นะครับผมพี่ย้ำว่าแต่ตอนที่พี่เล่นเนี่ยมันมีการกระโดดใช้เจ้าตัว glider แบบนี้ได้ พี่ไม่รู้ว่าของน้องที่มาดูเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ซวยครับ บอกเลยว่าโคตรซวย ดู
ตาย
ขนาดใช้มอเตอร์ไซค์ยังไม่รอดทุกคนอ่ะวิธีการนะครับขึ้นมาตรงต้นไม้ตรงนี้ทุกคนพี่บอกเลยนี่
ฮะ
ไอ้ขอบต้นไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นหินตรงนี้นิดนึง อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ได้ระยะตรงนี้นะทุกคนให้กระโดดแล้วก็กดไปเลยครับเจ้าตัว glider ฮึบ ไปเลยครับล่อนยาวๆ ประมาณนี้เลย นี่เราก็จะมาถึงมือเป็นที่เรียบร้อยนะอันสุดท้ายนะครับสำหรับเจ้าตัว rune โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยเล่นภารกิจมินิเกมทั้ง5แล้วนะครับเราจะได้ไอเทมมา2ไอเทมเนาะก็คือมันจะได้ทั้งหมด5ไอเทมมาเนี่ยทุกคนแต่ว่าไอเทมที่เราจะใช้เนี่ยมันมีแค่2นะครับอ่ะมันจะมีแค่ตัวนี้ที่เป็นด้ายติดพิษนะครับพี่ไม่รู้ว่ามันได้จากโซนไหนนะทุกคนเพราะว่าพี่เล่นตั้งแต่ช่วงเกมอัปเดตใหม่ๆเนาะพี่ก็เลยเนี่ยพาทุกคนเนี่ยทำทั้งหมดเลยทุกโซนนะครับ5โซนเนาะแล้วก็อย่างที่2นะครับนี่จะเป็นเจ้าตัว Toxic Core ทุกคนนี่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าได้จากโซนไหนเหมือนกันถ้าน้องคนไหนรู้เนี่ยว่ามันสามารถหาได้จากโซนไหนนะ2ชิ้นนี้นะก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นมินิเกมทั้ง5ครับก็หาแค่2อันนี้พอนะ2อันแค่นี้ไม่ต้องไปหาอันอื่นแล้วโอเคหลังจากที่เราได้มานะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราวาร์ปกลับไปที่มุสวูดครับทุกคนก็คือเกาะเริ่มต้นเนาะหลังจากที่เรามาถึงเกาะมุสวูดนะทุกคนอ่ะขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือไปซื้อกรงตรงนี้ทุกคนครับในราคา45 บาท ซื้อมาเลยครับประมาณ 10-20 กรงนะพี่แนะนำนะครับประมาณนี้เพราะว่าเราจะเอากรงเนี่ยมาวางตรงนี้ครับทุกคนในบ่อเป็ดเนาะเพื่อที่จะดักหาไม้ครับเป็นไม้ที่เป็นก้านวายทุกคนไม้ขี้อากาศครับ ก็หลังจากที่เราวางกรงนะทุกคนครับให้เรากดเปิดไปเลยนะย้ำว่าต้องเอาแค่กิ่งไม้นะครับที่พี่ได้บอกไปนะกดเปิดอย่างนี้เลย กิ่งไม้เนี่ยมันออกง่ายนะ นี่ครับแค่นี้ก็ได้แล้วเห็นปะนี่คือกิ่งไม้อันนี้เลยครับที่เราต้องการก็คือกิ่งไม้แบบนี้เลยกิ่งไม้ง่อยๆอันนี้เลยครับที่เราต้องการเนาะหลังจากที่เราได้กิ่งไม้มาแล้วนะครับให้เราเนี่ยทำการไปรีค่าสถานะครับนี่เลยจากน้องหัวส้มๆใส่หมวกดำตรงนี้เนาะรีไปเลยครับผมรีตรงนี้ กดรีไปเลยครับนี่ฮึบ รีไปเรื่อยนะทุกคนจนกว่าเราจะได้เจ้าตัวกิ่งไม้ที่มีค่าสถานะพิษครับก็คือ poison นั่นเองหลังจากที่ได้มาเนี่ยหน้าตากิ่งไม้จะเป็นประมาณนี้นะครับสีม่วงๆแบบนี้เลยอ่ะก็อันนี้คือชื่อค่าสถานะนะนี่เลยตามข้างล่างนี่ครับมันจะอาจจะดูยากนิดนึงนะทุกคนมันเป็นโทนดำๆอ่ะ poison เนาะโอเคหลังจากที่เรารีค่าสถานะจนได้ไม้ตัวนี้มานะครับเราก็จะครบหลักสูตรแล้ว3ไอเทมที่เราต้องการนะอ่ะเรามาดูกันว่ามีไอเทมอะไรบ้างก็1เลยนะครับจะเป็นด้ายตัวนี้เนาะ ย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าพี่ไม่รู้ว่าได้จากโซนไหนเนาะไอที่มินิเกมที่พี่ไปเล่น5โซนนั่นแหละทุกคนมันอยู่ในโซนไหนสักโซนแหละแล้วก็อันที่2ครับเจ้าตัว Toxic Core อันนี้ก็เหมือนกันอยู่ในโซนไหนสักโซนนะครับในเจ้าตัว5มินิเกม แล้วก็อันที่3ไม้ที่ติดค่า Poison นะครับต้องเอามารีเท่านั้นเนาะโอเคหลังจากที่ได้ทั้ง3ครบนะครับผมให้เราเนี่ยทำการไป craft เบ็ดเลยครับ เบ็ดเนี่ยจะอยู่ที่เกาะนะครับ Ancient นะทุกคนเป็นเบ็ด craft นะครับที่อัปเกรดเข้ามาใหม่เนาะไปเดี๋ยวเราจะไปเกาะ Ancient กัน และสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย PPP 123เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด 24 ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UG Phone ลิงก์อยู่ใต้ description มาครับผมไปทำการ craft เบ็ดกันนะ อันนี้จะเป็นเบ็ดที่เราต้อง craft นะครับ อย่างที่พี่บอกนะว่าให้เตรียมตังมา170,000นะครับ เบ็ดจะอยู่ราคา170,000เนาะนี่มาแท่น craft ได้เลย ก็เบ็ดใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับ จะมี 3 เบ็ดด้วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้อ่ะเบ็ดไม้เนาะแล้วก็เบ็ดพิษที่พี่จะ craft ในวันนี้นะครับ แล้วก็มีเบ็ดตัวนี้ด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นเบ็ดที่ดีที่สุดปะมันตั้ง 350,000ทุกคน แต่พี่ไม่แน่ใจว่าดีสุดหรือเปล่านะ แต่สำหรับเบ็ดแรกที่พี่จะสอนทำก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับนี่ Toxic Spire Rod ปะไม่รู้ว่าชื่อมันอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ของที่ต้องใช้ก็ให้เตรียมมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะ ไม้ติดพิษ1อันครับ เจ้าตัว Toxic Core 1อัน แล้วก็ด้ายติดพิษอีก1อันเนาะ ราคา craft อยู่ที่170,000เท่านั้น อ่ะ craft ไปเลย ใช่ เรียบร้อยทุกคน นี่ได้มาแล้วโอ้เป็นดาบติดพิษว่ะโคตรสวย โอเคครับทุกคนหลังจากที่เรา craft เบ็ดมาเนาะเบ็ดจะมีหน้าตาประมาณนี้เลยครับพี่บอกเลยว่าเป็นเบ็ดดาบนะแล้วก็มีออร่าพิษอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะถ้าแบบไม่ถือเบ็ดจะอยู่ประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่ประมาณสะพายหลังเนาะสวยนะ ส่วนตัวพี่พี่คิดว่าสวยนะโทนม่วงๆนะครับนี่เวลาถือประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูค่าความสามารถแล้วก็ status เบ็ดคร่าวๆกันครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับเจ้าเบ็ดตัวนี้นะครับ status ของเขาเนี่ยให้มานะครับความเร็วกินเหยื่อ 87 ครับโชคเนี่ยให้มา 248 ควบคุมให้มา 0.3 ครับค่อนข้างที่จะใหญ่นะความยืดหยุ่นครับลบ20เนาะแล้วก็น้ำหนักรับได้อยู่ที่ infinite นะครับรับน้ำหนักไม่จำกัดนะส่วนในเรื่องของความสามารถเบ็ดครับที่เขาเขียนมาเนาะเบ็ดตัวนี้จะมีค่าสถานะพิษครับก็คือค่า toxic นั่นเองเวลาค่า toxic เนี่ยเวลาปล่อยใส่ปลานะครับมีโอกาส 15% ที่จะปล่อยใส่ปลานะปลาตัวนั้นจะโดน stun ครับทุกคนครับหลังจากที่ปลาโดน stun เนี่ยเบ็ดเนี่ยจะดึงไวขึ้น 70% นะแล้วก็ในตัวเบ็ดเองนะครับจะมีค่า progress speed เนี่ยบวก 20% ให้อยู่แล้วเนาะอ่ะอารมณ์ประมาณไหนเดี๋ยวพี่ตกให้ดูทุกคนนี่เดี๋ยวพี่ตกให้ดูนะครับ อ่ะเห็นปะดูแป้น control ดิทุกคนโคตรใหญ่ ใหญ่มากแล้วก็มีความเร็วคืบหน้า 20% ครับก็คือเจ้าตัว progress speed นั่นเอง นี่เลยตกมาประมาณนี้เลยครับ นี่ครับทุกคนนี่เวลาติดค่าสถานะดูที่น้ำครับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนพิษพ่นขึ้นมาแบบนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ดึงขึ้นนี่มันจะเป็นค่านี้ครับ toxic นะชื่อค่าเขานะครับผมประมาณนี้เลยปลาเนี่ยจะออกออร่าม่วงๆแบบนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น1ใน4เบ็ดนะครับที่อัพเข้ามาล่าสุดของวันเสาร์นี้เนาะเดี๋ยวอีก3เบ็ดเนี่ยเดี๋ยวพี่พยายามทำให้นะครับผมว่าวิธีการทำเนี่ยทำยังไงพี่บอกเลยว่าเบ็ด craft เนี่ยค่อนข้างจะทำคล้ายกันนะแต่ว่าจะมีอีกเบ็ดหนึ่งครับทุกคนที่ต้องทำภารกิจเอาซึ่งเบ็ดนั้นพี่ก็มองว่าสวยเหมือนกันก็สำหรับเบ็ดแรกนะครับใน EP นี้เนาะ Toxic Spire Rod นะทุกคนก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือเบ็ดดาบพิษเบ็ดพิษอะไรประมาณนี้แหละพี่มองว่าดีนะสำหรับเบ็ดนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันแล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยนะครับผม ก็สำหรับ part นี้นะทุกคนในการหาเบ็ดนะก็มีประมาณนี้เลย ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วย แล้วเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย